สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่เข้าเขตอำเภอบึงบูรแล้วนะครับ มีป้ายนะครับ ยินดีต้อนรับสู่อำเภอบึงบูรแล้วก็มีปราสาทกู่สมบูรณ์นะครับ แหล่ง ท่องเที่ยวของอำเภอบึงบูรนะครับ ในอำเภอบึงบูรจะมีแหล่งท่องเที่ยวหลักๆอยู่สองที่นะครับ ก็คือปราสาทกู่สมบูรณ์นะครับ เป็นปราสาทหินนะครับ ปราสาทหินกู่สมบูรณ์แล้วก็ วัดศรีบึงบูรนะครับ เป็นวัดนะครับที่สวยงามทีเดียวนะครับ มี หลวงพ่ออ่ามีอ่า เขาเรียกอะไรครับ พระพุทธชินราชจำลองนะครับ องค์ที่สองนะครับ อยู่ที่วัด ศรีบึงบูรนะครับอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอบึงบูรนะครับ หมู่บ้านแรกนะครับของอำเภอบึงบูรเมื่อเราเลี้ยวมาจากตรงแยกหัวช้างนะครับ แถวหัวช้างจะเป็นอุทุมพรพิสัยนะครับ หมู่บ้านนี้นะครับ เป็นหมู่บ้านแรกของอำเภอบึงบูรนะครับ หมู่บ้านนี้นะครับก็จะเป็น ชื่อหมู่บ้านว่าบ้านหนองคูน้อยนั่นเองนะครับนี่ครับบ้านหนองคูน้อยนะครับ บ้านหนองคูใหญ่ก็จะน่าจะอยู่ข้างหน้านะครับ มีหนองคูใหญ่หนองคูน้อยนะครับ ตรงทางโค้งนี่ก็จะเป็นหมู่ บ้านหนองคูแล้วนะครับ นี่คือเป็นหมู่บ้านแรกนะครับ ถ้ามาจากถนนเส้น แยกส้มป่อยน้อยแยกหัวช้างเข้ามานี่ครับหมู่บ้านแรกนะครับของ อำเภอบึงบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ครับ มีป้ายโรงเรียนแล้วก็ป้ายกู่สมบูรณ์นะครับ อยู่ทางด้าน ซ้ายมือก็จะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเปาะนะครับ ก็คืออบตเปาะนะครับ ขวามือ ก็จะเป็นวัดนะครับคุณผู้ชม เป็นวัดหนองคูน้อยนะครับ นี่ครับแล้วก็ตรงทางโค้งข้างหน้าถ้าเราเลี้ยวขวาเข้าไปก็จะไปยัง แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ชื่อว่ากู่สมบูรณ์นะครับ ปราสาทหิน กู่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีของอำเภอบึงบูรนะครับ ขวามือนะครับคุณผู้ชมจะเห็น